พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมกันดารวิถีบทที่สามสิบสองข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดบันทึกว่าเมื่อเขาทั้งหลายขึ้นไปยังหุบเขาเอชโค และได้เห็นแผ่นดินนั้นแล้วพวกเขาก็ทำให้จิตใจของคนอิสราเอลท้อแท้ที่จะยกเข้าไปในแผ่นดินที่พระยาเวห์ประทานแก่เขาทั้งหลายในวันนั้นพระยาเวห์กริ้วพวกเขามากและพระองค์ทรงปฏิญาณไว้ว่าจะไม่มีสักคนที่ออกจากอียิปต์ซึ่งมีอายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปจะได้เห็นแผ่นดินที่เราปฏิญาณว่าเราจะมอบให้อับราฮัม อิสอัค และยาโคบ เพราะเขาทั้งหลายไม่ได้ติดตามเราอย่างสุดใจ ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่ทำให้พระเจ้ากริ้ว หนึ่ง การไม่มีความเชื่อ สอง การไม่วางใจในพระสัญญาของพระองค์ สาม การทำให้คนท้อแท้ใจในการติดตามพระเจ้า สี่ การไม่ติดตามพระเจ้าด้วยสุดใจ ให้พระเจ้าเป็นเพียงเศษไม่ใช่ส่วนของชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ